ง่วงนอนเหรอครับ โอ้ยหลับปุ๋ยเลย พนักงานไม่พร้อมให้บริการกดออกอีกทีนะคะ อ่า ฮ่า อ่า นี่มดจะขึ้นแล้วนะ ไม่กลัวมดกัดเหรอ มดจะกัดแล้วนะ คุณไว้ คุณไว้ครับ ง่วงนอนเหรอ ครับผม ครับนอนเฝ้าสำนักงานดีๆนะลูก นู่นมดขึ้นหนวดแล้ว มดจะกัดหนวดแล้วนะ มดจะกัดหนูแล้วนะ เห็นไหมเห็นไหมมดเกาะหนวดอะ เอาออกได้ไหม คุณไว้ครับ โอ้ยมดขึ้นเต็มแล้วนะ เอามดออกก่อนนะ โอ้ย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 จะเอามดออกให้อะ เออ เอายอมนอนมดกัดแล้วเตะ ครับครับครับแล้วเตะไปแล้วนะ อยู่เฝ้าสำนักงานดีๆนะ